ตู้ทักเก้ามาเฮ็ด
แต่ได้เงินเงินทักอันนั้นนะให้เอาให้ให้เอาให้ชื่อได้บ่
เงินนะ
ซื้อกินได้
ให้เยี่ยม
เออให้ให้เอาไปยังอ่ะนะ
ไป ต้นเห็ดยัง
เป็นต้น
แสนหนึ่งนะบ่
อืม
อืม
มันบ่มีเงิน
ได้เวียกไปอ่ะไปก็ได้ไปหาเงิน
ใครอยู่ดอกเอาให้ไปหาซะหาอยู่ใส่ก็หาซะ พอพอเพียงเฮอเฮอเอเฮน้ำบ้านนี่เป็นพระเมชื่อได
อ้าวแต่ว่ามากะมาเฮือนมาชาติแน่ เฮ็ดยังเฮ็ดให้มันแล้วครอบครัวมันแล้วเขาก็สิไปแล้วคุณน่ะ
กราบสบายดีและสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ของตุสิทธิ์ที่หักแพงเบิดสุขุสุคนพี่น้องเบิดสุหมองสุบอน เพราะว่าสิอยู่ฝั่งไทยอยู่ฝั่งลาวแล้วก็อยู่ทางต่างประเทศนะพี่น้องเนาะ ก็ยินดีต้อนรับ ทุกคนทุกท่าน เข้าสู่ช่อง YouTube ของตุสิทธิ์ปันสุข อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยพี่น้องมื้อนี้สบายดียามเช้าเนาะ เมื่อวานนี้เบิดมื้อบ่ได้ลงคลิปพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็แต่เช้าเลยมื้อนี้เริ่มต้นเนาะ เมื่อวานนี้ติดธุระพี่น้องเอ้ยเนาะ ติดธุระส่วนตัว มื้อนี้มาหาน้องมะนาวแต่เช้าแต่เชียวคือเก่าพี่น้องเพราะว่า มีเวียกมีงานสิร่วมกันหลายหลายอย่างอยู่เนาะ ล้มหลิล้มหัวหยอกไงกันแน่แหละเนาะพี่น้องเนาะหยอก อยากให้เพิ่นมีความสุขอยากให้เพิ่นมี อารมณ์ดีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มากับตู้คำปั่นสุขคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า สบายดีตู้
โดยสบายดีตุ สวัสดีซีนะ
ไปไปเจ้าไปใช้บ่วานนี่
ว่านี่ก็ ไปหาเลาะเบิ่ง
เราเพิ่งเครียดไหม
เขตใหม่
ได้อยู่บ่
บ่ค่อยมีตัว
เลาะวันว่าเลาะไปเลาะหาปูหาปลาเนาะ
<laughs> กะเลาะขี่รถไปเบิ่งแรกเพราะว่ามี อ่า เอฟซี
เลาะไปหาช่วยเหลือคนใหม่เลยเนาะ
อืมแม่นคนใหม่
ไอ้ชีว่าคนเก่าแล้วก็เบื่อ
แม่น เอฟ ซี ก็ได้ว่าเลาะเบิ่งหาเบิ่งมันมีหลายอยู่ดอกเพิ่นว่าเนาะก็ไปเลาะเบิ่งแล้ว ฮ้อนแดดอีก
โอ้ โอ้ยตกใจเบิด
แดดแฮง เมื่อวานนี่ น้องเฟฟี่
มาเนาะที่พี่
เลย แม่น
อ่า
ได้ซะขึ้นหาน้องมะนาวได้บ่
ไป เนาะ ไปว่าเมื่อนี้ว่าสิพาตุคำไป หาน้องน้ำคิงกับสะบัวทั้งคนได้
อื
ว่าจะไปสายนัดมัน
ม โดยโดยโดย
เนาะ
อ่ะจังซั่นก็ได้
ซอยสุดจุดก่อนให้มันแล้วมันก่อนเขาจะไปซอกเครียดไหม
โดย โดย
ก่อนก็อยากไปซอกอยู่
เอาจังซั่นล่ะเนาะ
<laughs> ให้แล้วมันก่อนเนาะอ่า
<laughs> ที่เพิ่นลงมาได้ตู้เอ้ย
บ่
ไป
ลงมาลีตารางไว้จังเนาะ มะนาวสาดคือบ่มาลงมาสาดนะ อาสาดลงมาปูนะแม่ นุ่งฉินเลยเลยเนาะ เอฟ ซี นี่แนะนำให้นุ่งชงเวลาตีงเวลาอย่างเวลาตีงเวลาอย่างคนจังเพิ่นผู้เบิ่งเพิ่นจังงามเนาะพี่น้องเนาะอ่าสาดเปียกประจักบ่ผลบ่ได้พระบ่คืนนี่ โอเคพี่น้องเอ๋ยเนาะไป
โดย
อ่ะสบายดีทุกคำเนาะ
สบายดี
ครับ
อ๋อฝนตกแห้งเติบได้นี่ตัวไอ้เบิ่ง
เจ็บเลยเนาะ
เนาะมึงนี่
เอ
โกนเนาะใส่ข้าจนโกน
อ แห้งเติบ
แห้งเติบโอ้ยังบ่ตื่นบ่นี่
สบายดี
สบายดี
อ่าช่วยหน้าได้ยัง
ไม่ได้
เดี๋ยวนะ
ดึงลงในสิทธิ์นะปกปกของเขาเออส่งผมมีบ่ส่งคือหลายโตอยู่
แต่ตัวไม่ลง
อืมอ่า
มาถือว่าง่วยกว่าง่วยยังบ่ได้ออกจากคอก
เฮ้ยเป็นอะไรอีกเลย
ง่วยโชว์อยู่
ยังบ่เช้าบ่
ยัง
อ่ะ
เอาแล้วคือว่ากินหญ้ากินหยังแล้ว
กินหญ้ากินหยังอยู่มันหักผูจองอยู่ในพู้นแล้ว
โอ
อืม้
ป้าเจ้าเกลือเข่าบ่นะ
อืม
ใช้หมอซาร่าคือบ่ได้กินซะ
มันบ่กิน
สิบสี่
เออหมอที่พี่นะเมื่อกินนะได้หมอซาร่าให้มันกินนี่
อืม
เจ้าเกลือน้ำกันเท่าเบิ่งได้ซะเด้อเท่าเบิ่งได้ซะเด้อเจ้าบอกเกลือคนละคนละถ้วยแยกกัน
ตัวนี้กินก่อน
อืมจะได้กินก่อน
บ่อยากได้นะ
ใหญ่ไว้เนาะฉลาดกันเนาะ
อืม
ที่พี่กินที่พี่เอาซาร่าออกก่อนอ่ะที่พี่กินไปกินที่พี่ที่พี่ไปกินรถกินแม่อยู่ถ้วยพวก
บ่กิน
กินแม่นี่จับมันไว้เลยนี่จับมันไว้เดี๋ยวไปกินรถไปกินแม่ที่พี่จะมันให้ได้เอาไปกินผู้ถ้วยพวกแม่
บ่กิน มันบ่กิน
ไปละแม่
ใช่มันเข้ากินมันจะกินน้ำได้บ่นี่
อืม
อ่าเด้เด้อ่าเฮ็ดอย่างยากกันนะเนาะ
เออ
อืม
มึงเราก็จะดึงมันออกเอาไปกินบ้านี่อ่าเห็นบอกน้องมะนาวไอ้ว่าอยู่มันย่านตัวใหญ่
อืม
ย่านเนาะ
นี่ว่าอยู่
อืม
มันย่านตัวใหญ่มันบ่แพ้ตัวใหญ่ได้เจ้าเกลือนั่นนี่นะ
อืม
อืม
เห็นบ่นี่นี่
มันเดียเจ็บๆไปสินะมันบ่กินปานใดน่ะ
กินมันกินอยู่นะอันนั้นมันกัดกินกิน
เอากินกันแล้วบัด
แข็งนี่นะอันนั้นข้างอยู่กูอยู่ชัวกินต้องกันอ่าอ่าไปรุ่นตีกันอีกเลย
นี่เกลือนไหม
เถื่อคนละเถื่อเด้อมันเด้อเจ้าต้องเบิ่งแล้ว
กินคนละถ้วย แม่น
มันกินบ่ทันบ่แพ้หมู่ได้อ่า
เนาะแม่เพิ่นก็ตื่นเช้ามาก็ชวนขี่งัวขี่ควายไว้เนาะพี่น้อง
ดินขี่แต่เช้าเลยเพิ่นว่าชวนไว้เนาะเฮ็ดปุ๋ยเฮ็ดปุ๋ย
ตื่นเช้าเลยเนาะ เฮ็ดปุ๋ยเนาะ
เพิ่นมีแผนสิเฮ็ดนาเด้ตุ
มีแผนฉีดหน้าเนาะเพิ่นได้ชวนไว้เนาะ
แม่น
โอ้ขี่งัวขี่ควายมาขี่แถวกลางเฮือนกลางบ้าน
ได้ยายาทักหรือบ่
ตื่นเช้ามาเพิ่นก็
ยาเด้อ
กาแฟนะ
ยังบ่ทาอีก
ชวนไว้เนาะพี่น้อง
ยังไม่ได้ทักอีกยังไม่เริ่มทัก
อืม
บ่ได้มีคนสั่งเพิ่มบ่
บ่
ไปใช้บ่วานนี่
บ้านนี่นะ
เออ
ออกไปหน้าบ้าน
บ่ได้มาหาบัดมือวานนี่
อืม
ไปมุก ไปไปมุกไปเวียกไปมุก
อืม นี่ได้ค่ะไปใช้มื้อนี้
โอ้มื้อนี้ไปใช้ตุครับมื้อนี้
มื้อนี้นะ มื้อนี้ทางทีมงานอ้ายว่าสิขึ้นทางพุ่นแหละทางหนองมะแงว
อืม
ขึ้นทางท่าแขกพุ่นแหละทางขึ้นทางนั้น
อืม
ไปเยี่ยมไป
ทางท่าแขกเนาะ
แม่นไปเยี่ยมไปยามหาพี่น้อง ฮักแพงกันอยู่พุ่นแหละที่เคยไปช่วยเหลือเนาะ ทีมงานเฮาก็บ่ปะบ่ทิ้งไปเยี่ยมเพิ่นบ่ได้ขึ้นไปดนเลยเนาะตู้เนาะ
เป็น
แม่น
สาบัวเนาะครับน้องน้ำขิงบ่
แม่น น้องน้ำคิงเป็นจังได๋ห้องน้ำเพิ่นเนาะ ก้าวหน้าฮอดไสเลย น้องนายยังมาอยู่ใกล้ๆเฮือนนี่เนาะตอนเช้ามาตอนแลงมาเยี่ยมกันมาเล่นนำก็ได้
อืม
มายามใดก็ได้เนาะ
แม่น
มาบ่ได้แต่ยามน้องมะนาวบ่อยู่เฮือนนะ
แม่น มื้อนี้ไปทางไหนมื้อนี้วางแผน
ไปหน้าบ่มี
ไป
อืม
ไป
เบิ่งงัว
เบิ่งงัว
เบิ่งงัวอืม
เอา เฮ็ดจั่งใดย่างไปคือเก่า
ย่างไป
อ๋อ ไปดอกมันฝนตก
บ่แดดมื้อนี้เนาะ
แม่น
อืม
บ่ได้แฮง
ฝนตกที่มี ชัดสาวาสิ่งนี่มีมีหยังออกบ่ฝนตกไปสิเนาะ
กบเขียนแหละ
เออ
เนาะ
ก็พร้อมแล้ว
อืม
ฮู้เมื่อจะบ่คืนนี่
อืม
ฝนตก
ยังเติบเลย
ตาตาลงมาเนาะ
จักโมงประมาณจักโมง
อืม บ่ใกล้แจ้งกันเนาะ
ประมาณสามโมงนี่แหละตุ
โอ้ข่อยบ่ได้ฮู้เมื่อเลย
ประมาณสามโมงนี่แหละ
บ่กินเนาะไปเนาะอิ่มไปเนาะ
อีผักห่วงไว้
เนาะ
อืม
ตาย
เบิ่งข่อยสิดึงออก
สาระก็เป็นนั่นนั้น เอี่ยมอิ่มห่วงเนาะอันนี้ เอากินกินพี่ๆกินเร็วๆ <laughs> เพิ่นย้านแน่เนาะกล้าๆกลัวๆได้ซะ
บ่ได้ต้มข้าวมันกินต้มมันเปื่อยๆเนาะ
อืม
ต้มต้มให้กิน
เออต้มไปเปื่อยก็แซ่บ แซ่บคือกัน
มึงเนี่ยเพิ่นอยากออกนะ
<laughs>
<laughs> อ่าได้ได้
เออคู่อีกแล้วคู่อีกแล้ว
คุยแล้ว มือมือมือนี่บ่บุญ
ห่อต้ม
ห่อกระต้มบ่มืออื่นบุญไปบ่จะไปบ่มืออื่น
ไป
ต้องเกลือคนละถ้วย
บุญอยู่ใส่ต้องเห็นเฮาอยู่หันเนาะใช่มัน มาเฮาบ่ได้ฉายา
เออ
เออเอออีก
<laughs>
<laughs> มื้อได้ใส่จอน้ำ
จักมื้อใดแล้วประจำเพิ่น
เออเพิ่นยังบ่ได้บอกบ่
อืม
อ่าเพิ่นโทรมาได้สั่งสั่ง
มื้อใด
อันน่ะเพิ่นโทรมาแล้วแต่วันนี้เพิ่นว่า บ้านเพิ่นก็ติดเฮ็ดทางคือกันตุ
บ้านหยัง
บ้านเชโนน่ะ
เออจะเอาสร้างเชโนบ่
แม่น ติดเฮ็ดทางอัน
อืม
นี่แหละคอนกรีตคือกัน
อืม
อืมถึกหน่วยเพิ่นคือกับบ้านเฮา
อืม
ถึกหน่วยผู้เจ้าของเจาะน้ำน่ะต้องลงไปเฮ็ดก็เลยเลื่อนอีก
อืม
โอ้เพิ่นก็เลยเลื่อน
เพิ่นอาจจะคุยแม่เพิ่นอาจจะคุยกันนั่นแหละกับเอ้ยกึมน่ะ
อืม
อ่าคุยกันแล้ว คุยกันแล้วคุยกันแล้วบ่ต้องห่วง
มันคิวมันก็จูดจังวะ
นี่เพิ่นฉีดยาน่ะ
อืม
แต่บัดนี้แหละข้าวเช้าได้กินนะบ่
กินแล้ว
ยาเด้
ตากินแล้ว
ได้ยังกินมื้อนี้นะ
ไปตลาดนัด
ชื่อปลา
บ่ซื้อปีกอันนั้นมากิน
ก้อยนางชองทงว่าบ่คือว่าเพิ่นไป
ก้อยหนัง
อืม
คือก้อยนางไม่เพิ่น
อืม ก้อยนาง ที่ตลาดนี่บ่ ออกไปแต่เช้าพู้
ลุกเพิ่นลุกลุกไม่เต้า
ตื่นแต่เช้าอะดิ
ไปโลดไปโลดเพิ่นมาไปนำกันแล้วมายังเห็นตัวเนาะ
อื
<laughs>
ม
เพิ่นแม่ไปตลาดมาบ่เห็นเด้อ
เปื้อนมันเปื้อน
อืม
ไปนำกัน
ต้องเตยเลยค่ะ
เออบ่ได้ไป
เขาเขามา
เข้าก็เข้าอืม
ไปไปนำกันนะกระโดดไปนำกันนะ
อย่ามาบ่เห็นเนาะ
คือว่านั่นเนาะมาแต่หน้าบัดแม่อาบน้ำแม่เข้าห้องน้ำแม่แก้เสือแก้แพ้ออกเลยบัด ไปทางนี้ไปดิเฮือนน่ะแม่เฒ่าลำก่อนพอเฮือนตู้คำพัก
ใครอยู่หอดเรือนตู้คำ
นั่งอยู่เฮือน พ่อแน่นั่งนี่เมียตู้คำพุ่น
แม่น เออ
อืม คือว่า
แต่เมืองชอดเงินอยู่ครับ
คือว่าไปดินฮอดอัน
อืม
ไปดินน้ำไปดินเฮือนตู้เด่นอีกบ่
อืม
มื้อใดจะเฮือนตู้เด่นน่ะ
ไปบ้านนี่แล้ว
ชวนไปเอาเท่าเท่าแล้วน้ำขุ่นขุ่นบ่จักความเอาแล้วเนาะน้ำบุกเลยบ่
เออน้ำมัน
เออ
กิ่ว
แห้งเลย
อืม
โอ้ยบ่จักความเอาแล้ววางเลยเนี่ย
ไปดินเฮือนตู้เด่นตอนจักโมงซะ
ไป
เจ็ดแปดเก้าโมงนะ
ตอนเช้าบ่เออตอนแรงนี่เฮือนตู้คำบ่
โอ้อืม อืม
มาแต่หน้าไปเฮือนตู้คำ
อืม
ตู้คำบ่อยู่บ่ซะ
บ่
ตู้คำ
เฉพาะบ่เห็นตู้คำถ่ายคลิปได้ซะ
แม่นผมบ่ได้อยู่
แต่เมียแล้วนะนั่งลิ้นคุยกับเพิ่นอยู่
อืม เพื่อไปซั่นเด้ ไปหา
จะไปหาไปลิ้นไปลิ้น
เฮ็ดใหม่แหละ
เออเออไปกินเบียร์
บ่ได้กลับ บ่
เออ
<laughs>
ไปหาเคสใหม่
แม่นกลับมาก็เลยมาพี่เลยอืมก็ได้เห็นเพิ่นนั่ง
เห็นแต่ตู้เด่นท้ายเขาว่าเอ้าตู้คำคือบ่เห็นวะเขาว่า
อืม
อ่า
ถ่ายเพิ่น สาวนาดีเนี่ยบ้านนี่ เอฟ ซีฝากเงินมาให้เพิ่นสามร้อย
อืม
โห
ตู้เด่นก็สามร้อย
ไปสามร้อย
โอ้
นาดีก็สามร้อย
ตู้เด่นด้วยซะ
ตู้เด่นก็สามร้อย
โอ้น้องมะนาวก็สามร้อย
อืม
โอ้
คนละสามเลยอันนี้
คนละสามเลย
บัดข่อยได้ซะ
<laughs>
ข่อยได้ เบิดเลยเบิดเงินใช้น้ำมันเดี๋ยวนี้นะ
เออ
อืม
เออ
มามาแบ่งๆติ
เบิดเลยเดี๋ยวนี้
สามร้อยยังไม่ได้ใช่ไหมน่ะ
<laughs> ยังอยู่บ่
ยังไม่ได้
เออเพิ่นยังบ่ได้ผากมาลง
เราจะมาให้ไหมนี่
ไป
โทรศัพท์กับเพิ่นบ่
ฮะ
คุยนำเพิ่นว่านี่
คุยเพิ่นว่าเออ
คุยกับเพิ่นบ่ เออ
ว่าฝากก็ไปถามนาดีว่าฝากกับน้องมะนาวกับตู้ตู้เด่น
อ๋อเป็น เอฟ ซี ทั้งทั้งสามลีบ่
แม่
เออ เอฟ ซี
เอ้ยตู้เด่นบ่
อ่าเออตัวเด่น
แกเพิ่นบอกแล้วมันว่าคุยนำ
อืม
ได้ฝากให้ผู้สามร้อย
ดีดีเนาะก็เลย
ดีเนาะประเด็นก็มีคนผากเงินมาให้ตั้งบุญมีเลย
เนาะตู้เด่นมาแล้วเนี่ยมันก็อยากออกกับเท่า
<laughs> ว่าเฮาไปทั่วทีปดิตุ
ฮะ
พุ่นน่ะพูด
เฮาไปแล้วทั่วทีปบ่
เฮาไปเลาะสิ มันเป็นอย่างเฮาไปหาซอยเอา
แม่นบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ไปซอยซอยจนเท่าเงินใช้น้ำมันเบิด
อืม
อืม
ซอยจนไปบ่ได้
แล้วก็เลาะแหละแถวบ้านนี่แหละบัด
แม่นซอยจนเฮาไปบ่ได้เนาะ <laughs> บ่ได้
แม่ สุดสิเฮ็ดเฮ็ดจนหน้าที่ตัวเองสุดความสามารถ
แม่นเพราะว่าใจมัก
อืมกินตัวเกี้ยง
ใจมักทางนี้แล้ว
เกี่ยงเด้ตัวใหญ่กินจนเบิด
อืม
เพิ่นได้แต่เลียติได้แต่เลียบ่เพิ่นน่ะ
ตัวน้อยบ่แพ้ แม่นมาใกล้มันจังได๋มัน
มีคู่
อ่าสิครบได้แต่มันหยอกนะเชยบาทนี่ ต้องหยอกก็ต้องหยอก
<laughs> มันมีแนวกินห่วงแล้วติ
แม่น
อืม
โอ้สิไปหน้ามือนี่เนาะ
อืม
อย่าลืมเอาคันจ้องคันห่มเด้อ จ้องก็ชื่อให้เลย
ว่านี่ว่าสิไปว่านนี่บัดบ่ไปคันไปว่านนี่
มืดครึ้มมืดครึ้มครับ
หาเรื่อยแท้จาก
ก็บิดแล้ว
เออหาเรื่องกันเอออืม
นอนได้มืดผลนี้แล้ว
มืดพ้นครับ
อยากนอนก็อยากไปตัวใดเลือกเอาตัวใด
ถ้าใจไม่อยากไป
เอ้ย เลือกเอาอยากนอนดีกว่าบ่ใช่ก็นอนก็ได้จากไปเคย
ไปแล้วอ่ะยังฝนตกนี่
สรุปดีแม่บ่สิพาไปหรือว่าหรือว่าแม่
เพิ่นนี้แล้วพาไป
เออแม่อยากไปเบิ่งงัว
อืม
ถามคำดีถามคำดีลูกไม่ถามไพ่ว่าใครจะมาโหถูกตรงแต่งนี่แล้วเจ้าบ่ได้ไปเบิ่งตั้งตื่นเนาะ
อืม
คันไปว่านี่ก็มื้อนี้ก็บ่ได้ไปแล้วว่านี่มาเมื่อยเมื่อยเมื่อยอยู่เฮือน
อืม
ว่าคันว่าถ่ามันตายมันสิขายได้บ่เฉยสมมุติว่า
บ่ได้เด้
เราบ่ได้เบิ่งแต่หึงเนาะง่วง
อืม
บ่ได้บ่ได้
ง่วงโชว์หึงเลย
คันว่าโชว์จ่ายตอนโชว์นี่ก็ราคาก็ลดขึ้นเนาะ
รุดลงแต่ก็ใครแน่
แต่ก็ขายแหน่มันยังเป็นอยู่เนาะ
กระจอย
อืมถ้าตายน่ะยากๆเด้
ว่านี่ว่ากินน้ำกินในกินสะดวกนี่เนาะ
ไปรอของบ่จิต
พักพังแล้วล่ะที่
เออฟังละ
ได้พังสิบมาละ
โอ้แล้วแล้ว
มีคนชื่อเนาะ
บ่มีแล้ว
อีกอย่างก็เฮาก็บ่จะขายแนวมันโชว์เนาะอีบาปหมู่เนี่ย
อืม
ขายกับเขาบ่ซื้อนะเขาชักยาเนาะ
ขาย ขายแล้วผัดหมู่กินบัดอีตนแน่เนาะเฮ้ย
เขาชักยาเลยดิ
อืม
ไปเบิ่งก่อน
อ่ะสู้ๆกำลังใจให้ งัวตัวเดียวก็สิบ่รอดบ่น้อเนาะ
ตัวเดียวบ่น่ะ
ตัวเดียว
เดี๋ยวลูกมันมาขาย
เออ
ขายชื่อยาให้เพิ่นแหละ
อืม งัวตัวเดียวนึงเนาะน้องมะนาวเห็นแล้วบัดไปหาคอกแถวดงบ่
<laughs>
ยังมีบ่คือข้าวตะกี้มีแถวดงแถวป่าบ้านเฮาเนาะ
อืม
มีฮอดกวงบ่ได้ดงบ้านเฮาตะกี้ กวงเสือก็มี
เสือก็มี อืม น้องน่าเคยเห็นอยู่บ่
นะ
เสือ
เชื่อ
อยู่บ้าน
เห็นแต่ในโทรทัศน์บ่
เห็นจะทัด
ตัวจริงเห็นบ่
บ้านเฮามีได้ข่าวตะกี้
อืม มีแหล้วบ้านเฮา เสือโคร่งหน้าไหนยังมีอยู่ กระต่ายเคยเห็นอยู่บ่กระต่าย
ได้
กระต่ายนี่ยังบ่ได้ดงจ้ะวะ
เออ
ยังยัง
ฮะ
กระต่ายยังมี เพราะแถวหน้าเขาก็ยังมีอยู่กระต่าย
เคยเข้าดงอยู่บ่ช่องไม่ลูกเคยพากันเข้าดง
ลงเห็นอยู่ก็ได้นะ
เคยเข้าอยู่บ่ดง
พวกตามที่นะเขาหาเฮ็ดน่ะ
เออเคย
มีบ่เนาะตามโคกอะ
มี
มี
มีแล้วก็ตายเนาะ
อืม
เอ้ายังมีบ่ของมือนี่
มียังมี แถวหน้านู่นหน้าเขาก็ยังมีอยู่
เต็ม
ยังมีอยู่บ่ตัว
มันแล่นไวคือไปทางเนาะ
มันอยู่ในใดอะนะ
หน้าหนมซีมันสิอยู่ตามพุ่มไม้เฮ็ดเป็นผงอยู่
บ่
ไวแท้เนาะ
กระต่ายอะนะ
เล่นแน่นกบ่ทัน
ตั้งแต่เขาไปหาเฮ็ดเขาไปหาเฮ็ดหาหยังเขาเขียนปุ๊บออกมาเขาจะตื่นหมดแล้ว
เออมันบ่ได้อยู่ตามแบบหูตามโพนตามหูตามหยังบ่
มันเช็ดเป็นหมก
ตามผงบ่
เออมันเช็ดผงมันอยู่
ผงขี้ดินบ่หรือผงไม้
ผงผงไม้เตี้ยๆนะมันก็เฮ็ดเป็นผง เป็นผงอยู่
ยังมีเชยกระต่ายของมือนี่
มี มีมียังมี
เออ เข้ามาแถวดงแห่งสิหลายใช่เนาะ
หลายหลาย
เคยกินบ่จะเคยกินบ่
กระต่ายนี่ กระต่ายเคยกินแต่ไปไทยครั้งแรก
กินอยู่ไทย
กินอยู่โคราช
บ่แล้วยันว่ากระต่ายน้ำน้ำบ้านเฮานี่แหละ
บ่บ่บ้านยัง อ่าอยู่แถวโคราชมันมีภูเขาเด้ ไปปลูก
อืม
ปาล์มอยู่แถวโคราชแต่กี้ยังจำได้ เพิ่นไล่เพิ่นมุกเพิ่นมาแบ่งมาให้กิน กินได้ดอกจังฮู้ว่ามุกกระต่าย
เออมือมือวานนี่ว่าสิไปหาไปหาเท้าที่ไปหาอยู่ใช้เท้าน่ะ
อยู่น้ำอยู่รอหัว
น้องนั่น
อยู่อยู่หนองบ่
อืม
หนองคนนี่
น้องห่วยน้อยหน้าเล่านั่นบกบ่ได้นะน้ำ
อื
น้ำบกแล้ว
ม
เราไปจักคมเอา ได้ผู้ใดได้ผู้ละปั้น
มันก็เนี้ยเนาะ กินเนาะ
ติดเด้อน้ำบกเลยเนาะ
มันบกแล้วมันต่ำแห้งเลยเนาะมันติดขี้ดินเนาะ
เออ
ที่ลายแล้วมันลายได้กระแตรุ่นได้ไม่ได้ชองเดือนเลยเนาะกระแต
อะไรกันเนาะ
โอ้
ในบางอี
ไม่อย่างนะ
กระแตอีบางอียังแต่อีบางบ่น้องเพิ่นมาตะวิดผูกอีบางนี่ยาวจะกินยังมีเพิ่งทางน้อย
อืม
ไปนี่มันเดียขี้ดินเนี่ยนะ
อืม
เอาไปจับเขาเอาแล้วตุ๋ย ไม่เอาได้ผู้ละปั้นบ่ดินเพิ่นนั่นหมู่เพิ่นช่างได้สองปั้นเพิ่น
อืม อืม ถ้าน้ำเลิกมันนะคักเนาะ
แมวอยากเข้านะน้องเต้ามันอยากแห้งได้แต่น้อยนะ
อืม อืม
ยังบ่อิ่มแน่
อิ่มแล้วตัวใหญ่กินเบิดมันหวนมันอยากเข้าแล้วนี่นะ
อืม
เต้นกันทั้งเรือนกลางคืนก็เมียนทั้งเรือน
ไม่แน่มันข้ามเกินไปแล้วพอ
นิดหน่อยไง
เต้น เต้น
เต้นขึ้นได้เฉยบ่เนี่ย
ปอ
เอาขึ้นเทิงคันบ่ขึ้นมันห้องเองเองทั้งคืน
เอ อ
เอาขึ้นก็นอนชะม้อยอยู่แล้วบัดนี้
เอออ่า
บัดสองโตบ่
บ่ตัวนึงอยู่ตารางใครแน่ตัวนี้ถูกจังแต่มันคาบเกิดนะ
เกิบ ซาร่านี่คาบเกิบเนาะทิฟฟี่นี่ห้องทิฟฟี่
ฉลาด ฉลาดใหญ่เลยฉลาด
ไงแล้วซาร่าไงแล้ว มาแรกใช่ไหมอุ้มออกก็ซาร่าเนี่ย พูดแล้วนอนข้างล่าง
เกลือได้เกลือตัวน้อยก่อนบัดนี้
อืม
มันบ่ได้แพ้ได้ แท่นกาวขึ้นมาเกลืออยู่เทิงเตียงเวลาเกลือ
อืม
ปัดในได้เหยขี้ดินน่ะขี้ดินห้อยตีนมาน่ะลายใช่
ผลนั่นคืนผลพระคืนด้วยกัน
ปัดกวดออกน้ำ
อืม
เฮียนชานบ้านช่องเฮา แขกคนมากะสะอาดสะอ้าง อืม ก็เห็นเขาปลูกผักแค่กระทังในทางคอยมา ตุคำเขาท่วงว่านนี่คักชับ
เออ ผักใส่แบบ
เพิ่นใช้คู่เนาะ
คุก็มีพาติบเข่าห้างก็มี
คือคักแท้บ่ผักบัวนะ
อืม
ว้าออกเรียนกันใช้ได้อยู่เนาะหลายช้ำเพื่อนไผใกล้ๆทางโค้งลงมานี่เพื่อนไผโต
งาม
เออเพื่อนย่อ
เห็นบ่ละปลูกนะคักชับ
มีแต่ย่อ
คือจับลาบอยู่แท้ปลูกหอยตามหัวแต่พี่คือที่คักแท้บ่ ละปลูกเนาะ
แม่น ตักบัวเลยบ่นั่นน่ะ
อืมบัวเลย
นี่บ่จะบ่น่ะ
อืม
เขาปลูกแค่คู่น้อย
เออ เออ
คู่ย้างไปมันเป็นอย่างนั้นนะเขาเฮ็ดน้ำ
อืม
คือคักแท้นี่ว่าให้น้องมะนาวปลูกต้องชี คักแท้นี่เนาะ
อืม
หอยชุดจะซอดที่ก็ได้นะนี่ เพื่อนนี่ เออเป็นสวนพักเลยบาทนี่
นี่แหละ คือว่าไปห้องโตกับน้องไปเด้อน้องก็อยู่พุ่นเบิดมือเบิดมื้อเท่าไรมือเลยว่ะ
อืม
มือมันจงไปอย่าไปนะจะชอบรถไปมันน้องคือว่าเนี่ยบ่ไปก็ญาติน้องว่ะ
อืม
อืม
อืมตัวคือคือภาพตัวบ่แข็งแรง
มือนั่นยังไป
อืม
ตัวไปหมัวนะหมู่แฮงเต็กแล้วเนาะ
อืม
เฮ็ดเวียกก็แม่นเชียงราย
ไปดูบ่ได้เวียกได้เนาะ
น้องว่าไปเอาผักติผักเต้ามาเฮ็ด
ไปได้เงินเงินทักอันนั้นนะให้เอาให้ให้เอาให้ชื่อได้บ่
เงินนะ
ซื้อกินได้
ให้เยี่ยม
เออให้ให้เอาไปยังอ่ะนะ
ไป ต้นเห็ดยัง
เป็นต้น
แสนหนึ่งนะบ่
อืม
อืม
มันบ่มีเงิน
ได้เวียกไปอ่ะไปได้ไปหาเงิน
ใครอยู่ดอกเอาให้ไปหาซะหาอยู่ใส่ก็หาซะ พอพอเพียงเฮอเฮอเอเฮน้ำบ้านนี่เป็นภาระแม่ชื่อได
เอ้าแต่ว่ามากะมาเฮือนมาชาติแน่ เฮ็ดหยังเฮ็ดให้มันแล้วครอบครัวของแล้วเขาก็สิไปแล้วคนน่ะ
อืม แล้วยังไง
แม่บุญ
แม่บุญย่าเพิ่นนี่นะเพิ่นว่านะ
อืม
ไปหาผักหาหญ้าว่าเพิ่นว่า
บ้านเขาเขาคือ เขาไปเขาคืออยู่ได้เนาะ บางคนเนาะไปไทยไปอย่างเนาะ งานก็คือว่า ต้องถามหมู่ผู้คนติดต่อให้เอางานเสิร์ฟงานอย่างกับจุ้ง ที่ได้ได้แท้เป็นผู้หญิง
อืม
ซักยาเบิดหาเบิดหาโอเคนะเฮากับเพิ่นซักยาจังหาโอเค ยาโปพะยะแม่เพิ่น เป็นบดดุเพิ่นยังดุยังกะดุปันเมาเขาเรียวแล้วเพิ่น
อื
พอจงจ่อยพลับแล้ว
ม
โผมันหิวมันไปกินทานนะโผ
อืม
มันหมุนซื่อแล้ว
เออเพิ่นเกี่ยวเป็นโรคเกี่ยวกับมดลูกเนาะเพิ่นน่ะเนาะ
อืม
มดดุ มดดุปันเมา
อืม
ต้มดาต้มยากินซักยา เขากินข้าวลงไปมันจะหักเลยนะกินข้าวบ่ได้ได้จุจอยนะ
อืม
กินข้าวลงไปอยู่
ช่างกับช่างกับตุ้ยคือเอื้อยเลยเนาะ
เจ้เป็นตุ้ยเนาะ
สมาธิระบาดนี่ชึ้งเลยบาด อยากนอนนะอากาศสิเนาะ
มีแต่นอนนะครับคันใหม่กินตัวนั้นให้กินนอนเก่งว่ะคันไปเอาท่อมาได้กับนอนมือแว่นท่อปุกมากกับนาวา
เฮาก็ไปนอนว่าจะเฮากับปะ
โคตรแล้ว
ไปนอนบ่โต
นอนแล้วก็ดี
ให้น้องมะนาวนอนบ่เฮากับ
อืม
ไปเวียกนะเฮากับไป
ไป
เฮาก็ไปเวียกคือกันเฮาก็ไปเบิ่งงัว
เนาะ สิไปเวียกเบิ่งงัวบ่
เออ
เรียกคือกันบ่
ยันว่านอน คือคันไปไปไปยามเช้าสิเดียวมันจังบ่ฮ้อน
ไปนอนอยู่พุ่นแล้ว
แม่น
อืม
เดินย่างไป
แต่ก็ว่าฝนสิตกอีกวันนี้พายุสิมาฝนว่าที่ว่ะ
อืม
ไปตอนเที่ยงผัดไปตอนเที่ยงผัดเพื่อฮอดหน้าผัด สามสิบนาทีเด้
อืม
ไปเขาเดียวกับค่ำแล้ว เนาะ
อืม
เออ
ไปแต่เช้านี่แหละ
อืม
คือย่างฮอดกะ
เพื่อยังฮอด
ครึ่งชั่วโมงได้
แมน เพื่อเบิ่งงัวเบิ่งหยัง
แม่น
เนาะอ่ะ
โดย
ไปเฮาก็ได้
ไป
อืม
สบีได้สบีได้
สบายดี
อืมสบายดี
สบายดี
สบายดีสบายดี
ไม่ไม่เอาไม่ไม่
เอาไว้บ่ไป ไปจับมือ
ลืม
นี่ ลืมเลย
เคยจับมือบ่เคย
อะไรจับมือเนาะ
เคยจับมือ
จับมือ อื
มื้อนี้บ่จับมื้อนี้มื้อนี้ยังยังอยู่นอนอยู่
โอเค
มื้อหน้าก่อน
คือสิประมาณนี้เนาะ
อ่ะ ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย
จบคลิปกัน
เดี๋ยวคิดบ่
อืม
อืม
จบคนละเจตุ๊
ก็ละเจทุกคำป่ะ อ้าวพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณในหลายคนในหลายท่านที่คอยติดตามรับชมและก็เป็นกำลังใจให้น้องมะนาวและตู้ชิดเนาะขอให้ทุกคนทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บบุญรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อพี่น้องเอ๋ยเนาะพบพ้อกันในคลิปหน้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เบิ่งบุคคลโฆษณาพี่น้องเอ๋ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดี